พื้นฐานความรู้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นทาง grammar มากกว่า เราจะเน้นแบบไวยากรณ์เน้นทักษะการอ่านการเขียนมากกว่า โดยลืมทักษะการสื่อสาร บางทีเจอฝรั่งหรือว่าเจอชาวต่างชาติเราหนี ผมชื่อนายวาริซ เจะอาแวนะครับ ปัจจุบันก็เป็นครูสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ โรงเรียนบ้านบางมะรวด จังหวัดปัตตานี เป็นเจ้าของเพจด้วยนะครับ ก็คือเพจ Just Get Lost ทาง Facebook ที่รู้จักก็คือครูภาษาอังกฤษ สิบห้า วิ ทั้งทาง TikTok แล้วก็ Facebook ครับผม
คำสุภาพของปวดฉี่นะครับไม่ใช่คำว่า I need to go number one ฉันรู้สึกปวดเบานั่นเองนะครับ ลองฝึกใช้ดูนะครับ I need to go number one นั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษ สิบห้า วิ
ก่อนที่จะชอบภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ คือตัวเองปกติเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษจ๋านะครับ ก็คือเพิ่งมาเริ่มต้นจริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยตอนอยู่ม สี่ นะครับเพิ่งเห็นความสำคัญของมันว่าเออภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาที่แบบสากลแล้วก็เป็นภาษาหลักเขาเรียก key language นะครับที่ใช้ในการสื่อสารระดับประเทศ ตอนนั้นตอนอยู่ม สี่ ก็ได้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ตัวเองปกติก็ชอบดูหนังฮอลลีวูดหรือว่าหนังฝรั่งซีรีส์ฝรั่งพวกนี้มาแต่เด็ก แต่เมื่อก่อนก็คือดูเป็นภาษาไทย แต่พอเราเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากภาษาไทยเนี่ยเราดูเป็นภาษาอังกฤษ โดยการใช้ซับไตเติลนะครับเป็นการแปล ตั้งเป้าหมายตั้ง goal กับตัวเองว่าสักวันหนึ่งเราต้องพูดได้เหมือนกับในสื่อวิดีโอสื่อภาพยนตร์ที่เราได้ชมทุกวันตั้งแต่เด็ก คือเราเข้าใจผิดว่าเออในห้องเรียนเนี่ยเราเน้นแต่ grammar คือทุกคนต้องเก่ง grammar นะทุกคนต้องแบบเขียนภาษาที่สละสลวยทั้งๆที่เราลืมจุดสำคัญหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร key สำคัญว่าภาษาเราเรียนเพื่ออะไร ก็คือเราเรียนเพื่อการสื่อสาร ดังนั้นการสื่อสารเนี่ยก็คือ key สำคัญจริงๆในการศึกษา ก็เลยหันมาโฟกัสตอนม สี่ เนี่ยปูตั้งแต่แรกเลย ปูตั้งแต่ เอ บี ซี สะกดคำอ่านให้ได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายันเข้ามหาลัย ก็คือมหาลัยคือคิดไว้เลยว่าเป้าหมายของตัวเองคือต้องเข้าเอกภาษาอังกฤษให้ได้ ปีแรกเนี่ยคือใช้เวลาในการปรับตัวมาก เพราะว่าอะไรหนึ่งเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ต้น คือเราเพิ่งเริ่มมาตอนม สี่ เริ่มแบบจริงจังนะครับ ถึงแม้ว่าเราเรียนตั้งแต่ประถมยันมัธยม บางทีเราก็ไม่ได้เน้นว่าภาษาอังกฤษเนี่ยคือเราจะไปเวนี้ เราก็เลยปล่อยผ่านละเลยนะครับ จนกระทั่งมีจุดพลิกจุดหนึ่งก็คือตอนอยู่ปีสองเนี่ยก็คือได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการของอเมริกา คือเขาเปิด Work and Travel ตอนนั้นให้นักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปตรี หรือว่าปโทเนี่ยได้เอาเวลาว่างช่วงปิดเทอมเนี่ยไปฝึกงานไปฝึกอาชีพที่ประเทศของเขา แล้วก็เราก็เป็นเอกภาษาอังกฤษก็เลยเออลุยดีกว่าลองสมัครดูลองสอบดูว่าจะเป็นยังไง พอทีนี้ก็ได้โอกาสตอนปีสองก็ได้ไปอยู่อเมริกาประมาณ สามสี่ เดือนได้ช่วงปิดเทอมตอนนั้นอยู่รัฐเวอร์จิเนีย ไปแรกๆคือมึน สิ่งที่เราคาดมันจะเป็นอีกแบบ เราเรียนกับครูที่เมืองไทยเนี่ยพยายามพูดให้ช้าที่สุดทำให้เราเข้าใจง่าย แต่พอเราไปจริงเนี่ยภาษาที่เขาใช้จริงๆเนี่ยเขาพูดโคตรเร็ว <laughs> เร็วมากๆ บางทีมันจะมีศัพท์แสลงมีศัพท์ที่แบบคนเฉพาะถิ่นถิ่นนี้ที่เขาใช้กัน ทีเนี้ยเราก็เอ้ยเกิดคำถามขึ้นมาอีก เราต้องแบบไม่ใช่แค่ศึกษาแค่ในตัวหนังสือ แต่ว่าวัฒนธรรมต่างๆ ภาษาสแลงศัพท์พื้นบ้านอะไรเนี่ยพวกเนี้ยสำคัญมากว่ามันเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือ culture ของประเทศเขาหนึ่งอาทิตย์ใช้เวลาในการปรับตัว หลังจากนั้นก็เริ่มสื่อสารได้ เริ่มฟังออก เริ่มแบบพูดเรียนภาษาเลียนแบบสำเนียงของคนอเมริกัน แล้วก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ตอนอยู่ปีสี่ก็ได้ก่อนที่จะจบก็สมัครอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ไปเมืองมินนิโซตาก็คืออยู่ตอนเหนือของอเมริกาติดแคนาดา เมืองนี้ก็จะต่างกับเวอร์จิเนียเวอร์จิเนียเขาจะออกอยู่ฝั่งทะเลใกล้ๆกับนิวยอร์กแต่เนี้ยจะอยู่ติดแคนาดาเลยภาษาก็จะเป็นอีกแบบนึงภาษาสแลงก็เยอะต่างกับเวอร์จิเนียอีกก็คือนี่เป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็พอมาปีที่สองเราเริ่มคุ้นเคยกับวัฒนธรรมเขาแล้วคือปรับตัวค่อนข้างง่ายมากจบมาก็ได้เป็นครูนะครับบรรจุอยู่บ้านเกิดตัวเองโครงการก็คือครูคืนถิ่นนั่นแหละคือทั้งๆที่ผมไม่ได้จบเอกครูแต่ว่าเคยนะครับตอนสมัยเรียนป.ตรีเนี่ยเคยช่วยอาจารย์สอนก็ทำให้เกิดความชอบขึ้นมาว่าเออ บางทีเรามีความรู้เราเรียนมาเนี่ยเราก็อยากแบบเอานำความรู้ที่เรามีเนี่ยกลับมาสอนหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ของเราเนี่ยให้กับคนบ้านเดียวกันสามจังหวัดเนี่ยหรือว่าปัตตานีเนี่ยภาษาอังกฤษของเราเนี่ยไม่ใช่แค่สามจังหวัดบางทีทั้งประเทศเลยยังอ่อนอยู่ในระดับที่ต่ำมากถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับมันก็มีนั่นแหละคนเก่งคละกันไปแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือจะอ่อนมากบางทีความรู้อ่ะมันไม่ใช่อยู่ในหนังสือที่เป็นภาษาไทยแต่ถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษบางทีความรู้มันจะกว้างมากขึ้นก็จะเปิดมุมมองเปิดกะลาให้กับเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ในอนาคตยิ่งโรงเรียนบ้านๆโรงเรียนโรงเรียนที่ขาดโอกาสเนี่ยก็คือสำคัญมากๆเราไม่ควรทิ้งการศึกษาให้กับเด็กที่อยู่ชนบทบังเอิญเนาะโชคชะตาก็อัลลอฮ์ก็คือส่งให้ไปอยู่โรงเรียนบ้านบางมะรวดนะครับก็ได้ไปเจอปัญหาหลากหลายมากมายนะครับเยอะมากและทีนี้เราก็ต้องพยายามสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าเปลี่ยนทัศนคติของเด็กในชุมชนให้ได้ถ้าเราแค่สอนในมุมแคบๆหรือว่าในโรงเรียนกรอบสี่เหลี่ยมมันไม่พอถ้าเราสร้างเพจขึ้นมาบางทีไม่ใช่แค่คนในปัตตานีหรือว่าคนในบางมะรวดที่จะได้เรียนกับ teacher ก็คือเราก็เปิดเพจเพื่อเปิดโอกาสให้คนทุกที่อาจจะอยู่กรุงเทพอยู่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยสามารถเข้าถึงได้กับเพจของเราก็คือตอนนี้ตัวผมก็ได้ทำเพจทาง Facebook กับ TikTok ก็ตามได้นะครับช่อง Just Get Lost นะครับก่อนที่จะเป็นการสอนภาษาอังกฤษแบบเพียวๆนี่คือเกิดสร้างเป็น vlog ก่อนเป็น vlog การท่องเที่ยวแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษในการนำเสนอแต่พอทำแบบนั้นทำไปทำมาบางทีอาจจะยากสำหรับคนเด็กๆหรือว่าบางคนที่ยังมีภาษาอังกฤษที่ยังไม่ถึงระดับที่ต้องฟังและเข้าใจได้ก็เลยปรับรูปแบบก็ปรับรูปแบบใช้ภาษาไทยแต่ว่าเป็นรูปแบบในการนำเสนอการสอนภาษาที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ English for Communication ก็คือภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร TikTok ก็คือเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มวัยรุ่นทุกเพศทุกวัยนะไม่ใช่แค่วัยรุ่นวัยทำงานก็เล่นอยู่ผู้ใหญ่นี่บางคนก็เล่นอยู่นะก็เลยเออไปเล่นแอบเล่นสมัคร Account ก็ลองเล่น TikTok ดูลองสไลด์ไปมาเออตั้งคำถามว่าทำไมวิดีโอของ TikTok แรกๆช่วงแรกๆนะครับทำไมต้องเป็นสิบห้าวิ แล้วก็หลังๆเริ่มขยายขึ้นมาเป็น หนึ่ง นาที สาม นาที สิบ นาที ก็เลยได้ไปอ่าน งานวิจัยหรือว่าอ่านงานที่เกี่ยวกับการศึกษา หรือว่าที่เกี่ยวกับสื่อวิดีโอเนี่ยในการนำเสนอว่าทำไมต้องสั้นกระชับรัด เพราะว่าคนปัจจุบันเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยคือจะสมาธิในการรับชมหรือว่าสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ จะสั้นลงนะครับดังนั้นเวลาเราเอาความรู้เราจะไปแชร์ หรือว่าไปให้คนอื่น รับชมหรือว่านำเสนอให้ผู้ชมเนี่ยเราพยายามทำให้มันสั้น แล้วก็เอาเนื้อหาจริงๆ แต่ว่าแบ่งเป็นหลายตอน ให้นักเรียนเนี่ยดูทุกวันทุกวันวันละนิดก็พอ ก็เลยเกิดไอเดียภาษาอังกฤษ สิบห้า วิครับผม
ไปหา
ครับผม
ทำไมคะ
I'm broke.
ฮะแบอกหักเหรอคะ
ไม่ I'm broke เป็นสำนวนครับ แปลว่าฉันไม่มีเงินครับ ตังค์หมดนั่นเองนะครับ หมดตัวนั่นแหละภาษาอังกฤษสิบห้าวิลองฝึกนะครับ I'm broke นะครับ โอเค มีใครจะบริจาคบ้าง ทักมาได้
จริงๆ เด็กไทยเนี่ยปัญหานี้เกิดขึ้นมาหลายปีมาแล้วก็คือความกล้าแสดงออกกล้าที่จะพูด บางทีเราจะอายนะบางทีเพื่อนชอบแซวเฮ้ยเวลาเราพูดสำเนียงแบบเหมือนเจ้าของภาษาเนี่ยเขาก็จะแซวกระแดะแซวว่าเฮ้ยเกินไปไหมอะไรแบบเนี้ยทำไมพูดอย่างกับ overreaction อะไรประมาณนั้นน่ะทำให้แบบเราขาดความมั่นใจ ทักษะนี้สำคัญมาก บางทีทุกคนเนี่ยที่เชื่อเชื่อว่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว ยิ่งปัจจุบันเด็กยุคนี้คือมีพื้นฐานมากกว่าเด็กยุคก่อนๆ แต่ว่าพื้นฐานความรู้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นทาง grammar มากกว่า เราจะเน้นแบบไวยากรณ์เน้นทักษะการอ่านการเขียนมากกว่า โดยลืมทักษะการสื่อสารทำให้แบบเราไม่ค่อยเผชิญหน้ากับเจ้าของภาษาไม่กล้าบางทีเจอฝรั่งหรือว่าเจอชาวต่างชาติเราหนีด้วยซ้ำเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร แล้วก็พอเราอายเราเขินหรือว่าเราวิตกกังวลเนี่ย ในหัวสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันหายไปเลย ดังนั้นลองฝึกหาเพื่อนเอาชาวต่างชาติ เอาเพื่อนรอบตัวเป็นคนไทยก็พอครับลองฝึกพูดกับเขาให้เรามีความกล้าแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจ ไม่จำเป็นต้องถูก grammar เสมอไปเพราะว่าการสื่อสารมันไม่ได้เป็นข้อสอบหรือว่าเป็นสนามสอบที่เราต้องกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะผิดหรือเปล่า บางทีการสื่อสารเราแค่อยากสื่อสารให้คนที่รับสารของเราเนี่ยเข้าใจแค่นั้นเอง ท้ายที่สุดนี้ก็คืออยากฝากกำลังใจสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ที่แบบเพิ่งเริ่มฝึกภาษาอังกฤษก็คือเราอย่ายอมแพ้ก็คือความอดทนเนี่ยมาในแบบลำดับแรกเลยนะครับ แล้วก็ passion ก็คือความชอบ ถ้าพ่อแม่เราบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษ บางทีเราไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเราเกิดความชอบบิวจากความชอบของเราก่อน อาจจะทำในสิ่งที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากสิ่งที่เราชอบ เช่นบางคนชอบฟุตบอล ชอบกีฬาแล้วก็ปรับในการชมรับชมฟุตบอลเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ดูหนังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากพูดภาษาไทยกับเพื่อน ลองมาฝึกเป็นภาษาอังกฤษดู ลองทำตัวให้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยให้มีภาษาอังกฤษ ลองฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นฝึก แล้วก็ชอบมันซะ พอเราชอบเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ขอฝากแค่นี้เองครับก็คือ เราทำยังไงก็ได้ให้ชอบภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็อดทนมากที่สุด ไม่ใช่ฝึกวันนี้พรุ่งนี้พูดได้มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องใช้เวลาครับผมต้องใช้ชั่วโมงบินสะสมไปเรื่อยๆครับผมรับรองว่าเราจะพูดได้ ถ้าอยากฝึกภาษาอังกฤษแบบสั้นๆ แบบไม่ยากนะครับ ตามได้ที่ช่อง Just Get Lost ทั้งทาง Facebook และก็ TikTok ครับผม คลิปสั้นๆ สิบห้า วินะครับ โอเค
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ